เมื่อก่อนเคยฝันกันนั้น แฟนจะแฟนลืมผมหรือยัง
ครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตบาดคำ ขากล้องบ่ได้เอามา บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ พี่น้องทุกคน มื้อนี้ น้องใหม่ ฮักหลายแอคคอเดียน เปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนานำกัน มาเบิ่งนา แล้งหรือบ่แล้งมีน้ำหรือบ่มีมื้อวานมื้อก่อนนี่ฝนตก มื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งข้าวเบิ่งนี่เป็นตาได้กินนำ พี่นำน้องบ่นี่ เป็นนา มูลนามั่งพ่อแม่ปันให้ ก็ประมาณจัก3 ไร่ ลูกเต้าเพิ่นหลายคนก็ปันกัน ลูกโหลหนึ่งพุ่นเด้เนี่ย <laughs> ผู้ละ3 ไร่4 ไร่ งามอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องเห็นว่าแล้งก็ได้ เบิ่งพุ่นน่ะ แดดก็แอมแซม เขาก็จะงามก็มีแหน่หญ้า เป็นบางจุดบางตอน นี่ ห่มตะขอ ภายหนึ่งก็ปลูก อ้อยก็มี เฮ็ดนาเฮ็ดแต่พอได้กินละพี่น้อง นา3 ไร่ มื้อเช้าแม่ บ้านแม่เจ้าเฮือน หวานตาหวานใจเพิ่นมานำอยู่มื้อเช้าเพิ่น มาเฮ็ดนั่นห้อยเพิ่น เอา มีดประคอบปลายเอา เพิ่นบ่ได้มาหน้าโดน อยากให้พี่ให้น้อง มาเบิ่งหน้าแล้งนำกันเนาะ แล้งบ่เนาะพี่น้องทางพุ่น ฝนดีบ่ นี่ก็ทำท่ามี เมฆ มีฝ้าดำๆอยู่เป็นรูปที่ตั้งเข้าตั้งหยังมาอยู่ แต่ว่าก็โอ้ย คือสิบ่คือดอกเดี๋ยวเบิ่งคันลมมันมีลม ตกมาเป็นยังบุญยังท่านให้กับใครเนี่ย หน้าแห้งหน่อย เขาก็เกิดมาเนี่ยก็ตาย ยังเฮ็ดงาน กรุงเทพนำเพิ่นบ่เป็นอยู่แต่บ้าน เฝ้าแต่เฮือนเฝ้าแต่ ไร่แต่นานี่ล่ะเฮ็ดพอได้กินละพี่น้อง บางหันก็ลกหุ่นอยู่ห่มเนี่ย ยังอยู่นี่ดอนหนึ่ง ดอนนี้ยังบ่ทันลกอยู่ งัวกินก็ท่อกันเด้ผู้เลี้ยงงัวกันได้ น้ำขัง ให้ขังนะ ลุงกินแหน่ธรรมดาธรรมชาติมันเนาะมันมีหญ้า เห็นเขียวๆมันก็หิวก็อยาก เนี่ยเอาหุ่นมึงหัน แดดร้อนสู้แดดบ่ได้สู้แดดบ่ไหว เฮ็ดแต่ในห่ม ลมคักพี่น้องเอ้ย ลมพูดพูดพูดเลย นั่นก็อยาก ซื้อเติมซื้อ เติมอยู่ล่ะพี่น้อง หาโชคหาหมานถึงรางวัลที่หนึ่งนำเพิ่น <laughs> บ่ซื้อจักเทื่อ อยากถูกอยู่ บางหนึ่งหันนี่ บ่เป็นสีนี่เด้พี่น้องโอ้ย เฒ่า บ่ซื่นบ่บานดอก ครับ เพื่อนๆทุกคน นี่ น้องไม้ฮักหลายแอคคอเดียนพาพี่พาน้องมา สู่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นำกัน ใหม่เนาะครับ อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งมาแย่งนำ หามันได้กินดอกว่า พอได้ปันกันกิน หญ้าคันแท้ก็บ่ทันตัดดอก ว่าคันตัดก็ออกก็หาแดดหาหยังมันฝนบ่มามันก็เหี่ยวเร็ว มันมีต้น หญ้าต้นวัชพืชบังๆมันจังน้อยน้ำข้าง คันเฒ่าคันแท้มันก็ บ่ค่อยเหี่ยวบ่ค่อยตาย สังเกตได้ว่าหม้องใดมันบ่มีหญ้านะมันสิตาย ความชื้น มันบ่หลายส่ำหมู่ ย่างลงไปพาพี่น้องย่างลงไปบ่ไหวดอก แดดร้อนคัก ลมก็แห้ง แดดก็ร้อน ครับมื้อนี้บ่มีหยังพาพี่น้องมาสูดบรรยากาศ งามๆ เท่านี้ คลิปหน้าจังว่ากันเนาะครับ คลิปหน้าจังคุยกันอีก เบิ่งว่าจะมีคลิปหยังมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากเพื่อนๆ ครับมื้อนี้ น้องใหม่ฮักหลายแอคคอเดียน ก็ขอ พบกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ